Teddy Teddy สวัสดีท่านผู้ชมทุกดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เล่นไม Roblox อีกแล้วนะครับ Roblox เล่นกับน้องนะครับ กลายเป็นเด็กงองแงนะครับ งองแง เกมเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ มันจะให้เดินตามรอยเท้าไปเรื่องไงวะ โอเค เปิดเสียงเกมนิดนึง เฮ้ย นี่ไงหมี เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนละ ชิบหายแล้ว โอ้
มันไปแล้ว
ปิดประตู อ้าสวน สวน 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 <laughs> โอ้ แฮ่แฮ่สายจุก number one น่ะ รู้จักเปล่า มานี่เถอะไอหมี หมีขั้วโลก มาเน่ มาเน่ ไอเชี่ย ทิ้งเสียไว้อีก ไม่ โอ้ ติดสีมันเฉยเลย โอเค เข้าไปใหม่ บึ๊บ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  รอคนเข้ามาในห้าวิ Player เอ ไอ Nightmare Nightmare ดิวะ อย่างเจม skip ไป โอเค เหมือนเราจะเป็นคนนะ เจอนี้นะครับ ต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหม บอทเป็นเหรอ บอทเป็นหมีนี่หว่า อ้าว เกิดมาตายเลย มันนี่สิหมีควาย โอ้โห นี่นะครับ น้องเราเนี่ยเด็กงองแงเห็นไหม ร้องไห้ ไหนดูเพื่อนบ้างสิ โคโดโมะ โคโดโมะ เฮ้ย ตัวนี้จุกได้ ตรงนี้มีคนบ้างไหม มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง บราโว เราดูเพื่อนไป นี่หมี teddy bear วิ่งหนีแล้วเพื่อน เร็วเร็วเร็ว โอเค พอดีเป๊ะ อืม เสียว โอเค เพื่อน เฮ้ย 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 นี่ไง กูตายอยู่ตรงนี้เอง เออ ต้องจุไปเรื่อยๆ สามนาที โอ้ ดูเหมือนเพื่อนคนนี้จะโดนไล่อยู่ เร็วเพื่อนเร็ว โอ้โห เกือบไปแล้ว ไหนอะ นู่น นี่ไงทำไรพิมพ์ แอบมันเหรอ เพื่อนนะ
มีความสว่างแอบเต้แอบเจอ
รู้สึกว่ามันจะไล่ไดโนเสาร์อยู่เปล่าวะ ไม่ ไอตัวนี้แอบอย่างเดียวเลย หมีมันไปไหนแล้วหมี ลูกดอก เยี่ยม ไหนวะ ไอหมีบ้านนั้นไปไหนแล้ว
เย่ตาย
เออรู้สึกว่า จะมีคนอีกตายไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไอไดโนเสาร์กับอีกคนที่แอบนี่เอาชีวิตรอดให้ได้ นี่ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะเจอหมีไปตัวหนึ่งแล้วนะจังหวะนี้นะ วิ่งมาเร็วเพื่อนเร็ว เร็ว เร็วมันตามมาแล้ว เร็ว เร็ว ไม่เรียบร้อย อ๋อฮะ เอ้ยมันเล่นยากจังวะ ไป ต่อกันเถอะ โอเคนะมันให้เลือกด่านเอาด่านที่มันยากๆดิวะ ด่านแรกก็ยังไม่ผ่านเลย เอา เอา player ดีกว่าจะได้ลุ้นๆหน่อยเออนี่แหละ ไป ใครเป็น Find the key to escape นี่ไง เชี่ยอันนี้มีเพลงด้วย บ้านไม้ ก็ต้องการกุญแจอีกเออเพื่อนเปิดเลย ขอเรากุญแจกันเปล่า แล้วหมีมันเกิดตรงไหนวะหมีอ่ะ
ทำ
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนบอกว่าหมีมันเกิดในถ้ำนะ แล้วหมีมันอยู่ไหนอ่ะ
มันก็อยู่ข้างใน
โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ไม่มีกุญแจนะงั้นเราอ้อมไปตรงนี้แล้วกันเอ้ยได้กุญแจมานี่ไง ระวังหมี เปิดดิ ไม่เปิดให้วะ
อืม
นั่นหมีไหม โอ้นั่นหมีจริงด้วย ว้าวทุกคนเห็นหมีไหม
อืม
โอ้ดูนั่นสิมันไปไหนแล้ว ดูเหมือนมันจะไล่เพื่อนเราอยู่นะ มันไปไหนแล้ว นี่มันไล่เพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลย โอ้ย ไปไปเปิดประตูเปิดประตู รู้สึกว่าหมีมันจะอ้อมมานะ ใช่เปล่าวะ โอเคปล่อยมันอ้อมไปนะครับ ไหนวะ ได้ยินเสียงเท้ามันอยู่เลย มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่แถวนี้
นี่กุญแจสีขาว นี่กุญแจสีเขียว แล้วกุญแจผมสีอะไรวะ สีฟ้า ทำไมเปิดสีฟ้าไม่ได้ล่ะ
สีฟ้าอยู่นี่ตามมา มันเข้าไปตรงนี้ก็ได้นี่
เอ้ย เอ้ย หมี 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 โอ้ หมี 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 โอ้ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนหมีไล่ โอ้ มันไปไล่คนอื่นแล้ว เดี๋ยวเรากระโดด ข้ามน้ำไปได้ไหม ไปเร็ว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  เออ ไปไปไป ตรงนี้มีเพื่อนตายอยู่นี่หว่า ไหนวะ ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหนวะ โอเคนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหมีมันจะอยู่แถวๆนี้ มันอยู่ไหนวะ โห เรา เรานอนแอบไว้ดีกว่า เออ เออ ได้ได้ได้ ได้ก็แย่แล้ว อันนี้กุญแจสีอะไร
ไม่ แย่แล้วกูตายไหมเนี่ย
กุญแจสีน้ำตาลนี่หว่า
แล้วมึงจะเชื่อผมเลย
โอเค เราแอบไว้ตรงนี้แหละ ช่างหัวมัน เออ ไปเลยเพื่อน ทำตามหน้าที่ เราจะแอบอย่างเดียว หมีอยู่ไหนวะ
ยังไง
เฮ้ย หมีมาแล้ว หมี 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 หมีจะฆ่าผมไหม เฮ้ย โอ้ ไอ้ย่า ไม่ หมีมันเห็นผมว่ะ ไม่โอเคว่ะ แผนนี้ไม่ได้ว่ะ
เห็นผมอะไรก็คุณไม่มีผมแล้วมันจะเห็นได้ยังไง
มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนทำไรเพื่อน เร็ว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  เร็วเพื่อนเร็ว เร็วเพื่อน ทำไมเพื่อนเดินกระตุกแบบนั้นล่ะเพื่อน เข้ามาดิ เออมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยนะ กูว่าตาย เฮ้ย
หมีมึน
เร็ว ทำอะไรนะ เฮ้ย เพื่อนหนีเร็ว เพื่อน มามามาเร็ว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  เร็วเร็ว ทางตันเพื่อน ทางตัน เพื่อน เออ โอ้ ไม่ มีสกินให้ซื้อไหม มีตังค์อยู่เท่าไหร่อ่ะ ไม่มีเลย
เดี๋ยวคุณจะเล่นไหมเนี่ย เริ่มเกมไปแล้วมั้งเนี่ย
โอเคปล่อยมันไป แล้วเข้าเกมดีกว่า โอเค ย้อนกลับมาด่านแรกอีกเช่นเคย
ตัดคลิปดิฟัง
นะ เดี๋ยวเราดูอันนี้หน่อยดิ ไม่เอา เดี๋ยวมีแม่งตุ๋ยกู รีบหากุญแจเร็วก่อนที่มันจะสายไป โอ้ย รีบก็แย่แล้ว อื เราอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอจุก
ตัวนี้อีกแล้วเหรอ
โอเคนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามัน ต้องการทราย ต้องการที่ตักทราย เราอยู่ตรงนี้ คุณรู้สึกง่วงมาก เอา เดี๋ยวอยู่นานไปก็ไม่ได้เหรอ
มันอยู่นานไปไม่ได้ในท่อเดี๋ยวมันจะวับ
โอ้ กูเจอกุญแจแล้ว ไปเร็ว
มึงเจอเจอแต่กูไม่เจอ
รู้สึกว่าเมื่อกี้จะอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม ใช่ ไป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  หมีมันไม่อยู่
มันไม่ใช่
หมีอยู่ข้างในเหรอ
มันไม่ใช่
ได้ยินเสียงเท้าอยู่เลย
ใช่ มันอยู่ข้างนอกอะ ห้องตรงข้ามกับห้องน้ำ
โอเค ใคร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  โอ้ เหมือนจะได้ยินเสียงคนตายนะ
ก็ข้างนอกอีกแล้ว
ไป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  เพลงมันยังเสียวเหลือเกิน ผิดกุญแจอีก เอา
กุญแจอยู่ข้างนอก
แย่แล้ว พิมพ์ตายยังอะ
ตายนานแล้ว
โอ้ไม่นะ ตอนนี้มันจะอยู่แค่ผมกับเพื่อน ตอนนี้เราต้องเข้าไปในบ้านให้ได้ เราไม่รู้ว่ามีอยู่ไหนด้วย โอ้ นู่นไง
ไม่ยากเลย
มีอะ มี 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 โอ้ย
หาเนี่ย
ปิดเพลงก่อน
ชอบ
โอ้ ดูเหมือนจะแย่แล้วล่ะ ปิดประตูก่อนดิ ตอนนี้ผมรู้สึกผมจะไม่กล้าทำอะไรเลยนะ เพราะว่า มันน่ากลัวมาก อยู่ในท่อไม่ได้ด้วย เพื่อนไปเร็ว โอเค ตอนนี้รู้สึกจะเจอหมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขังเพื่อนเอาไว้นะครับ ไปเพื่อนไป เออ แล้วกุญแจสีชมพูมันเอาไปไขตรงไหนอะ
ก็เดินเดินไปเดี๋ยวมันก็เจอเอง
โอเคนะ ตอนนี้เราจะ
มันจะอยู่แถวแถวด่านแรกอะ
เพื่อนไล่อยู่นะครับ เอ่อ
เธออย่าเข้าไปมันนี่ไงข้างหลังอะข้างหลัง
เนี่ยเนี่ย
ข้างหลังเดินกลับไปสิในบ้านอะ
โอเค เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องไปไขตรงนู้นให้ได้
ตาบอดเดี๋ยว
มีเพื่อนจุกอยู่ไหม หรือว่าจะต้องจุกแทน
ได้เที่ยว
โอเคนะครับ กูต้องจุกแทน นะครับ ไม่เห็นกูละ โอเค สวยเพื่อนทำไป โอเคนะครับ แก๊งเด็กลักพาตัวตอนนี้สามคนนี้ต้องช่วยกัน เรียบร้อยไปแล้วคนหนึ่ง โอเคไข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 เร็ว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  เร็ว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  สีอะไรอะ สีชมพูอีกเหรอ
สีม่วง
แล้วหมีมันอยู่ไหนแล้ว เราออกไปทางนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราเดินหนีหมีนี่เราแพ้แน่นอน โอเคนะครับตอนนี้เราต้องหา
สีม่วง
สีม่วง แล้วสีม่วงมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ไม่ได้ดู
ไปไปเดิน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 โอ้ ม่วงก็เชียร์แล้วอันนี้
อันนี้เหลืองนะ
นี่มันหมี
เหลือง
โอเคหมีมันสามารถมาทางนี้ได้เอ้ยเพื่อนเจอจอบแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราต้อง หมีมานี่เร็ว มานี่เร็วหมี มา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  เออเดี๋ยวหมีมันก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เอา โอเคนะครับหมีมันหนีไปแล้วเพื่อนเร็ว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 
หมีมันโง่
เร็วเพื่อนจอบมึงอะเพื่อน โอ้เชียร์แล้วนะครับตอนนี้เหลือเวลาสามสิบวิ เราน่าจะแพ้แล้วแหละ
อยู่แล้ว
เราต้องไปหากุญที่เปิดสีม่วง แล้วสีม่วงมันอยู่ไหน เร็ว
ในห้องน้ำ
นี่ไงเราเจอแล้วนะครับสีม่วงแต่น่าจะไม่ทันแล้ว เราได้ลูกดอกมานะครับ
ไปปลาหมีปลาใส่หมีปลาใส่หมี
ไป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 ขอแรงแค้นหมีหน่อย
มันจะปลาแค่ยี่สิบวิ
ขอแรงแค้นหมีหน่อย แรงแค้น เอา
กดสิ
อ้า โอเคพอละ โอเค คลิปนี้ไม่อยากเล่นละ เล่นไปก็แพ้เชียเล่นโคตรยากเลย นะครับ งั้นก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับ บ๊ายบาย